นี่บรรยากาศนะคะ ทุกคน พ่อแม่พี่น้องสองหมู่บ้านนะคะ บ้านน้องหินแล้วก็บ้านโคกนะคะ เพิ่งมาถึงนะคะ
เขามาเปิดไปสักว่า เพราะว่าพ่ท่านหูจักรายละเอียดนำว่าพวกไปใหญ่ไปใหญ่มื้อนี้มาจังได๋ซั่นนี่เออมาเบิ่ง
มียาย
เล่นซื่อๆว่าซั่นน่ะ จุดเป้าหมายมุ่งหมายมื้อนี้มาอันไหนซั่นนี่มาเบิ่งผู้ป่วยซื่อๆซั่นนี่
ลูกได้บ่ล่ะยายลูกได้บ่
เออ
ลูกได้บ่ บ่แม่นไรอะลูก
เออ
ลูกได้บ่ล่ะ ลูกนั่งได้บ่
มานั่นล่ะแต่ยินดีแถวเนี้ยอยู่ดอกถ้าว่าจะคิดจากปากซื่อๆเพราะว่าเห็นน้องไปบอกพวกน้าน้อยนั่นล่ะไปบอกว่าไปกินของแม่คุณเด้อผู้ใหญ่บ้านของเราว่า เออ ไม่ได้อย่าเพิ่งจากปานไหนจะไปถามพ่อถามแม่นะ
ไปเที่ยวแกไปเที่ยวเลยอ๋ออยู่นี่ ไม่รู้ว่าหนูไปไหน
ยังนะยังยังเราหลอดทั้งแหงหนาแล้วคน บอกเราบอกกิน
ไม่รู้ว่าหนูไปไหน
กินก่อนเขากำลังโดน เอามาแม่
อิ่มแล้วกินแล้วอิ่มมาก
ทานนั่งกันได้แล้วเราเห็นวิดีโออยู่ไหน
ทำทานนั่งเพราะทำทาดอกว่าเป็นยังกะฮักกันที่เราเหรอ
ไม่เห็นว่าเขาก็
ยังมาหากันแต่ตอนกินแล้ว
เนี่ยก็ กินเลยยังสั้นยังไง
โอ้ยตีอ่ะอุ้ยว่าฉัน กันไทยเราสร้างกันว่าเป็นจะทายกันว่าสั่น เหรอ พรุ่งนี้เปิ้ลมา เก่งเหรอ
ยายหยุดดิ
หนึ่งปลา
ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งเดี๋ยว
ไปไหนไปไหน
โอ้ย ไปเที่ยวเฉยๆไปทำไม มาก่อนมาก่อนแล้ว มาก่อนมาก่อน เอาลงมา กินนั่นน่ะกิน
อ๋อสองถุงสามถุง เฮ้ยลงมาแล้ว ก็ถึง ไอ้โยออกมาจาก ร้านเบอร์ร้านเลย
มาเด้อกินข้าวเด้อ